สวัสดีค่ะ ชื่อหมิวค่ะ เกชดาพรอำพันธ์ค่ะ โรงเรียนนารีนุกูลค่ะ จังหวัดอุบลราชธานี
ที่คิดถึง เพราะรักเธอใช่ไหม ที่อ่อนไหว ง่ายได้ก็เพราะรักเธอจริง
น้องครูครูชอบนะทำการบ้านมาดี เพราะว่า รูปลักษณ์เราเป็นคนที่ไม่ใช่ผอมเกินไปหรือว่าอ้วนเกินไปกำลังคน อ๋ออวบใช่ไหมครับอ๋อโอเค
เพลงช้าค่ะ เพราะว่าต้องขึ้นเสียงสูงเสียงต่ำแบบนี้ค่ะ ก็วอร์มร่างกายอะค่ะ ก็เอ่อทำเสียงแบบวอร์มกระบังลมอะค่ะ สนุกค่ะ ได้ประสบการณ์ด้วยค่ะ แบบเพื่อนเยอะแยะเลย คนที่ไม่ได้เข้ารอบนะคะ หรือว่าคนที่จะสมัครใหม่ก็สมัครได้ค่ะ รอบสามที่ Ubon นะคะ ก็ให้เตรียมตัวมาเตรียมเพลงค่ะ ก็ ดูแลตัวเองดีๆค่ะ ฝึกซ้อมให้ หนักค่ะ
ก็ไม่เคยรู้ตัว ก็มันยังไม่ชิน สับสนวุ่นวายในใจจะละไม่ได้จริงๆ